อ่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวสุขุสุคน เอาสบายดีทั้งสปปลาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สบายดีจ้า อ่ะสำหรับ หวยลาวพัฒนางวดที่ผ่านมา อู้ออกแบบประหยัดที่สุดเลยวะพี่น้อง <laughs> หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเก้าพะนะ ยาย จะมาออกไปทั่วทีบทั่วแดนแต่หวยเล่าเนี่ย ปานบ่หมุนเวย อยู่หมองเก่า <laughs> ฝากควบไปถึงรัฐบาลลาวในเด้อหมุนนะ <laughs> เออ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามเก้า อ่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาอาจารย์ได้เข่าแน่ สายด่วนกับบ่เป็นสายด่วน สายด่วนกับหลุดสายด่วนแม่ครัวหลุด สายด่วนเสี้ยนลูกแฝดกะยั่งหลุดลักหน่วยลางกะหลุดอ้าวหลุดว่าหลุดเดินว่าเดิน สูตรคำนวณแม่ครัวกะยั่งหลุดให้สามเก้าโอ้ให้สามหกออกสามเก้า โอ้ หลุด หลุดคือหลุดเดินคือเดิน คนบ้านสวนเข้าสามเก้าตรงๆ ตัววิ่งเข้า ชุด วินเข้า อ่ะ สำหรับ คนบ้านสวน อ่ะอาจารย์ได้เขาเฮาตามเด้ออาจารย์ได้บ่เขาเฮาก็ตามเพื่อเก่าหั่นล่ะ เพชรเมืองจันทร์ หลุด อ่า เซียนพิษณุโลก <coughs> เด่นบนล่างเก้า จับคู่ไม่มีสามเก้ามีแต่สี่เก้า เอา อาจารย์ได้เขาอาจารย์ได้หลุดก็ตามคือเก่า เซียนอำเภอน้ำโสมหนึ่งเจ็ดเข้าตรงๆ ตัววิ่งตัวรูดเข้า อ่า อาจารย์พงพารวย ให้หนึ่งแปดออกหนึ่งเจ็ดชุดวิ่งเข้าที่หนึ่งกับเก้าแต่จับคู่พลาดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าอาจารย์พงพารวย ชุดวัดใจ เอฟ ซี เด่น หนึ่งเจ็ด จับคู่เข้าหนึ่งเจ็ดตรงๆอ่า เอานี่คือสุดวัดใจ เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมา อาจารย์ไหนเขาเฮาก็ตามอาจารย์ไหนบ่เขาเฮาก็ตามคือเก่าหั่นล่ะ อ่า เซียนลูกลูกแฝด เซียนลูกแฝดสูตรคำนวณหลุด เซียนกุดจับ โอ้ย ตัวติดเข้า ตัววิ่งตัวรูดจับกันมา ตัวติดเข้าอ่ะนี่คือเซียนกุดจับเซียนลูกแฝดหลุดนะ ตามกันต่อ เข้าสามสี่อาจารย์ มา วันที่แปดบานนี้ วันพุธที่แปด เซียน อำเภอเอาเซียนลูกแฝด เซียนลูกแฝดก้อนมู เต <coughs> รียมแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เซียน วิ่งรูด บ่มีสระอูตัวนี้ วันที่แปด เดือนสิบหกแปดวันพุธที่แปดเด้อพี่น้องเด้อ ทางสปปลาวเฮาเนาะ อ่าผู้ใดเป็นแฟนครับอ่าหวยลาวพัฒนา มาตามกันต่อ เซียนลูกแฝดวิ่งรูดศูนย์กับแปดจับคู่มีศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า แปด แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ หกคู่หกตู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะแคปหน้าจอหรือว่าเขียนกันไว้อีแม่ เขียนกันไว้ให้ท่านคันแคปหน้าจอบ่เป็นเขียนไว้ไว้ เซียนลูกแฝดว่าท่าน อ่า แม่ครัวสิให้เบิ่งแต่ละอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะมือนี้มีแปดอาจารย์ มา มาดูแม่ครัว แม่ครัวรอบนี้วิ่งรูด สี่กับห้าจับคู่มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง อ้าวเขียนผิดตัวนี้ มันที่เป็นมันก็ต้องเป็นห้าแปดตัวคู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เป็นแต่อยากหัวแท้ โอ้มันต้องเป็นห้า เออก็สี่เก้าก็ถือเรียเนาะ โมเมน อันนี้สี่แปดห้าแปด ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง สี่เก้าเออก็ถือกันละประเทศอันนี้ สี่เก้าห้าเก้าถืออยู่พี่น้องโอ้แม่ครัวกับลงหน้าลงหลังเนาะ อ่ะ สี่เก้าห้าเก้า อ่าของแม่ครัวเด้อพี่น้องเลยเด้อเอาแคปหน้าจอกันไว้ตามกันต่องวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาวิ่งรูดบนล่างสี่กับห้าจับคู่มีสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่แปดห้าแปด ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง สี่เก้าห้าเก้า อ่ะ เดี๋ยวเลี้ยวมาบัด ชุดวัดใจ เอฟ ซี ชุดวัดใจ เอฟ ซี เด่นหนึ่งสี่สามสอง ชุดสี่ตัวมีสองแปดหนึ่งสอง สามตัวแปดหนึ่งสองจับคู่มีหนึ่งสอง สองเจ็ดสองแปด สองเก้า สามเจ็ดสามแปดสามหกสี่ อ่ะสามหกแล้วก็แปดสี่อ่ะแคปหน้าจอชุดวัดใจ เอฟ ซี งวดเมื่อกี้นี่แตกหนึ่งเจ็ดแต่พี่น้องเด้อ ชุดวัดใจ เอฟ ซี แตกหนึ่งเจ็ดงวดที่ผ่านมา อ่ะ แคปหน้าจอกันไว้เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพุธที่แปดอ่า มาดูเซียนอำเภอน้ำโสม วิ่งรูดสี่กับห้าจับคู่มีสี่ศูนย์ สี่สาม สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าแปดเอาคือตรงกันกับของแม่ครัวแต่ตัวเลขบัด เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งของเพิ่นบ่มีหนึ่งของแม่ครัวมีหนึ่งเพิ่มแต่ของแม่ครัวมีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาเซียนอำเภอน้ำโสมงวดที่ผ่านมาแตกหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนอำเภอน้ำโสมเอาไปแล้วสองอาจารย์ เออสี่อาจารย์ เพชรเมืองจันทร์ ชุดวิน หนึ่งศูนย์สามสองแปดเก้า หนึ่งศูนย์สามสองแปดเก้า วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่ง จับคู่มีหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ สองสามสอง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 ศูนย์สามศูนย์ อ่ะเพชรเมืองจันทร์ เอาหวนเมื่อกี้นี่ตัววิ่งตัวรูดเพชรเมืองจันทร์เข่าอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะตามกันต่องวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาดูคนบ้านสวน คนบ้านสวนงวดที่ผ่านมาแตกสามเก้า รอบนี้มาอีกแล้ว คนบ้านสวนวันที่แปด ชุดวินหนึ่งสามหกเจ็ดแปดเก้า วิ่งรูดหนึ่งกับสาม จับคู่มีสามหนึ่งสามหกสามเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเก้าแปดหนึ่งแปดหกแปดเก้า กัน หนึ่งหนึ่งสามสาม อ่ะ หมวดเมื่อกี้นี่แตกสามเก้าเด้อพี่น้องเด้อของคนบ้านสวน อ่ะ มาดูเซียนกุดจับ เซียนกุดจับวิ่งรูดสี่กับห้าเอ้ารอบนี้สี่กับห้าหลายแถวะ วิ่งรูดสี่กับห้าตัวติดศูนย์หกเจ็ดแปดตัวติดบ่คือกันเนาะ จับคู่มีสี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่แปดหกเจ็ด ห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าแปดหกแปด กันตัวร่องไว้ก็คือแปดศูนย์กับเจ็ดแปดอ่ะนี่คือเซียนกุดจับ สำหรับวันพุธมือนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่ะเซียนกุดจับเมื่อกี้นี่ก็ เข้าตัววิ่งตัวแดนมาน้ำกันหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาดูอาจารย์พงพารวย สี่ตัววินเก้าแปดสองสาม จับคู่แปดสองสองแปดสามแปดแปดสามเก้าสองสองสามเออเออเก้าสอง สองเก้า สามเก้าเก้าสามหา คน นี่คืออาจารย์พงพารวย สี่ชุด สี่ตัววิน ซ้ำเลขสี่ตัวละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกลับตัวซื่อๆเลขบ่หลายตัวดอก อ่าสำหรับอาจารย์พงพารวย เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เป็นหวยลาวพัฒนาให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งปังปัง ร่ำรวยเงินทองเอาผู้ใดอยากเข้ามาบ้านแม่ครัวเด้อ ผู้ใดอยากเข้ามาบ้านแม่ครัว อ่ามาเบิ่งหวยห้าน้อย ห้าน้อยมื้อวานนี่แตกคักแตกเนี่ยพี่น้องเอ้ย แตกสองห้า ห้าสองห้าตรงตรง ศูนย์เก้าแปด หนึ่งเก้าสอง เจ็ดเก้าสองห้าเบอร์ add ไลน์เบอร์โทรได้ เนาะพี่น้องเนาะ add ไลน์ได้โทรได้ ใครอยากเข้ามาอยู่ในบ้านแม่ครัวเมื่อคืนนี่เมื่อวานนี่ เมื่อก้อนนี่ก็เข้า สำหรับห้าน้อยเนาะ สำหรับห้าน้อยแม่ครัว เป็นหยังคือบ่ลงในคลิป ลงบ่ได้พี่น้อง เพราะว่า สำหรับผู้อยากเข้ามา อยู่ในกลุ่มแม่ครัวเด้อ สำหรับผู้อยากเข้ามาอยู่ในกลุ่มแม่ครัว นี่ค่ะเมื่อวานนี่ ฮานอยแม่ครัว วิ่งรูดสองกับสามผู้ใดวิ่งกับรูดนี่ ให้ว่าตัววิ่งตัวรูดเดียนนี่เข้าทั้งเดียนเลยพี่น้อง ตัวเจาะอาทิตย์หนึ่งสิรุดอยู่ดอกสองมือ ตัวเจาะ เมื่อคืนนี่เข้าสองหาตรงๆบานนี้ก็มาเข้าเจ็ดสองตัวกลับ บานนี้ก็มาเข้าสาม สามหนึ่งบอกเฮ้ยสามศูนย์เออ ตัวรูด บู๊สามหนึ่งเหรอเว้ยเมื่อคืนนี่ ตัวรูดนี่บ่ผิดหวัง ตัวจอนี่อาจจะเข้า มือละ ชุด แต่ว่าเข้าตัวกลับห้างมือกับเข้าแตกสองชุดนี่พี่น้องตัวเจาะ หวยเล่าวพัฒนโอ้หวยอันห้าน้อยแม่ครัว เอาผู้ใดอยากเข้ามาเบิงห้าน้อยเข้ามาจับเงินทุกมือ มีให้รุ่นทุกวัน เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีให้รุ่นทุกวัน มีให้จับเงินทุกมือ ผู้ลังคนกับบ่นจนว่าพ่อเนาะ เอาโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยอาจารย์พงพารวย โอเค เดี๋ยวจะเพิ่ม อ่า เพราะว่า ในกลุ่มของแม่ครัว อาจจะมีฮานอย หวยหุ้น ลาวพัฒนารัฐบาลไทย หวยหุ้นมีทุกมือสิบวิออกครั้งหนึ่งชั่วโมงออกครั้งหนึ่งหวยผู้ลังคนเพิ่นจักจุดจับได้ของอัตละอาจารย์เนาะเพิ่นจนว่ามือนี่เอาสามหมื่นพ่อมือนี่เอาสองหมื่นพ่อผุนละพี่น้องเอ้ย เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของ ลาวพัฒนาเอาใครอยากเข้ามาลุ้นห้าน้อยเข้ามาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งปังปังร่ำรวยเงินทองเหมือแรงให้ถือ ลาวพัฒนาทุกทุกคนเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ